วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์ประสานงานชุมชนสัมพันธ์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ร่วมกับวัดตาไก้พลวง กลุ่มรักนางรองสีเขียวยั่งยืน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารการปกครองท้องที่ และเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน จัดกิจกรรมปลูกป่าสร้างคุณค่าสู่แผ่นดิน ภายใต้โครงการรวมใจปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะ วันวิสาขบูชา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ โรงเรียนบ้านหนองยายพิมพ์ ตำบลหนองยายพิมพ์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ YouTube ช่อง Hillsock บี อาร์ ยู Channel โดยได้รับเกียรติจากนางสาวเพชรรัตน์ภูมาศ นายอำเภอนางรอง เป็นประธานในพิธีปลูกต้นสัก เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และกล่าวเปิดงานเสวนาปลูกป่าชุมชน กิจกรรมต่างๆภายในงานประกอบไปด้วยการเสวนาลั่นทุ่งทั่วสามหนอง เรื่องการปลูกป่าสร้างคุณค่าสู่แผ่นดิน โดยพระครูวิสุทธิพัฒนาภิรมย์ เจ้าคณะตำบลหนองกง พ่อคำเดืองภาษี ประธานเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านจังหวัดบุรีรัมย์ ดอกเตอร์พิสมัยประชานันท์ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นายเกรียงศักดิ์แพ้วพลสงฆ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหน นายเดชสวัสดิ์ภูล กำนันตำบลหนองกง นายณรงค์ฤทธิ์เสนาสัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยายพิมพ์ อาจารย์ไพรัตน์ชื่นศรี เจ้าของศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านแสงจันทร์ นายคำนึงเจริญสิริ เจ้าของสวนป่าคืนถิ่น ปราชญ์หนุ่มแห่งบ้านตามา นายพิชาญดัดตนรำ ฉายาช่างดำอินดี้ แห่งกระท่อมกินแดน ดำเนินการเสวนาโดยคุณมนัญญาม่วงสมมุก ผู้ประกาศข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมีการร่วมกันแลกเปลี่ยนแนวคิดกับชุมชน ณ เวทีเสวนาจำนวนไม่เกิน ห้าสิบ คน เพื่อรักษามาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด และปิดท้ายด้วยการร่วมกันปลูกป่าสร้างคุณค่าสู่แผ่นดิน ในพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ บริเวณด้านหลังโรงเรียนบ้านหนองยายพิมพ์